กราบสวัสดีเพื่อนพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับ พี่น้องที่รักใน หัวใจไก่ชนนะครับยินดีต้อนรับสู่ ช่องเพิ่มพูนทรัพย์นะครับ ขอฝากช่องฝากอะไรได้ครับ นี่ก็เป็นแดงอุดมทรัพย์นะครับ ชวนชม ดอกใหญ่มากนะครับ วัดกับมือนะครับเนี่ย แดงสด วันนี้ก็จะพามาถ่ายทำเรื่องไก่ชนนี่แหละครับ นะครับจะเริ่มต้นด้วยมีดอกไม้บ้างมีอะไรบ้างนะครับ ก็เพื่อให้พี่น้องดูเพลินๆไปไม่ซีเรียสนะครับดูหลากหลายอย่างบ้างนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้ความสนใจนะครับ โทรมาสอบถามนะครับผมมีเวลาผมก็รับโทรศัพท์บ้างนะครับ ถ้าไม่มีเวลาส่งน้ำแข็งอยู่หรือทำงานอยู่ก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ยินดีครับ ไม่ว่าเพื่อนพี่น้องไกลๆ อายุมากอายุน้อยก็ ครับผมให้เกียรติทุกท่านนะครับ ถ้าผมมีเวลาผมก็รับสายนะครับถ้าเกิดยุ่งอยู่ก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ โทรศัพท์มาก็ได้เป็นพี่เป็นน้องกันนะครับทักทายกัน ด้วย ความรู้เรามีแค่ไหนก็ อาจจะพูดไปแค่นั้นแหละครับ นะครับบางทีอาจจะด้อยกว่าพี่น้องบางท่านนะครับ เราก็บางทีก็ไม่ได้เก่งทุกเรื่องทุกราวนะครับ เหมือนคนแต่งเพลงนะครับแต่งเพลงเก่งก็ไม่จำเป็นต้องร้องเพลงเพราะนะครับ เออมัน ควบคู่กันไปนะครับ เพื่อนพี่น้องบางท่านก็อาจจะเก่งกว่าผมนะครับในด้านเข้าสังเวียนในด้านการเลี้ยงนะครับ สุดใครสุดมันนะครับ ไม่มีใครเก่งกว่าใครแล้วครับ เผลอๆผมคนมาทำ YouTube นี่เข้าสนามก็อาจจะเป็นหมูสนามเขาก็ได้ครับ ไม่จำเป็นว่าต้องเหนือกว่าใครนะครับ สิ่งที่พูดมาคือเป็นสิ่งที่สะสมมาจากประสบการณ์เท่านั้นนะครับไม่ใช่ว่าจะเก่งกว่าทุกคนนะครับ น้องๆมือใหม่ก็อาจจะบางคนก็จะ มีพรสวรรค์นะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ ฟังเป็นแนวทางเฉยๆครับไม่ใช่ว่าเก่งกว่าพี่น้องนะครับ เป็นแนวทางเพื่อ เป็นส่วนหนึ่งนะครับของ เอ่อวิถี ไก่นักกีฬานะครับ ร่วมกัน นะครับให้มัน อยู่ยั่งยืนยงนะครับคู่ไป
โลกแห่งจินตนาการใช้สมองคิดอ่านหัวใจมองผ่านทุกสิ่ง ภาพที่เห็นอาจไม่เป็นเช่นความจริงดังที่คาดวาดไว้ทุกสิ่งลึกๆนั้นรู้สึกดี โลกมืดมนอย่างฉันเสียงดนตรี สินั้นเหมือนมนต์สวรรค์โน นี่ สร้างความหวังสร้างพลังให้ชีวิตเพื่อฝันไกลไปจากนี้ขอไมตรีความห่วงใย จากแฟนๆที่แสนเมตตาความสวยงามเขาว่า หน้าตามันเป็นไฉน สีสันทุกอย่างแตกต่างไม่รู้อย่างไร สัตว์นาในทะเลฟ้าไกล เขาไพรอาทิตย์ดาวเดือน โลกแห่งจินตนาการใช้สมองคิดอ่านสองมือทำงานเป็นเพื่อน ภาพแห่งฝันจิตวิญญาณนั้นคอยเตือนต้องยอมรับว่ามันไม่เหมือนนิยามของความ เป็นจริง จากแฟนๆที่แสนเมตตาความสวยงามเขาว่า หน้าตามันเป็นไฉน สีสันทุกอย่างแตกต่างไม่รู้อย่างไรสัตว์นาในทะเลฟ้าไกลเขาไพรอาทิตย์ดาวเดือน โลกแห่งจินตนาการใช้สมองคิดอ่านสองมือทำงานเป็นเพื่อน ภาพแห่งฝันจิตวิญญาณนั้นคอยเตือนต้องยอมรับว่ามันไม่เหมือนนิยามของความ เป็นจริง
นี่ก็ได้เวลาขุนอาหารไก่แล้วครับ ช่วงเช้าก็จะประมาณสามโมงนะครับ สองโมงครึ่งสามโมง หรือสี่โมงครับไม่แน่นอนแล้วแต่ ความว่างนะครับความว่างความง่าย นี่ก็จะตวงข้าวเปลือกนะครับ เปลือกก็เป็น เมล็ดยาวทั่วไปนี่นะครับ เปลือกเป็นเมล็ดยาว ไม่ใช่เมล็ด ไม่ใช่ข้าวเล็บนกนะครับ ข้าวเล็บนกจะราคาสูงกว่านี้แล้วก็ เคยซื้อมาให้ไก่ชนอยู่นะครับ เม็ดมันเล็กมากบางทีมันกินมันแน่น เกิดอาการ กระเพาะไม่ย่อยครับไก่ชอบเป็นขี้ตอกกับข้าวเล็บนกเม็ดเล็กๆครับเคยเอามาขุนอยู่ อันนี้ผมก็จะ ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง การเปลี่ยนเปลี่ยนแบบนี้นะครับไก่ชอบจะท้องเสีย อันนี้ก็ใส่มากไม่ได้นะครับแต่เป็นแบคทีเรียตัวที่ดีนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ก็ใช้รดต้นไม้กันเนี่ย บางทีผมก็จะมา ใส่ข้าวเปลือกครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ ถ้าเยอะไก่จะระบายเกิน ตัวนี้มันน่าจะเป็น แบคทีเรียที่ดีนะครับช่วยย่อยสลายนะครับ ทำให้ลำไส้ไก่สะอาดแต่อย่าใส่เยอะครับ ถึงจะเป็นตัวดีก็ อาจจะคล้ายๆนมเปรี้ยวนี่แหละกลิ่นก็ ค่อนข้างรุนแรงนะครับ กลิ่นเหมือน <laughs> กลิ่นเหมือนส้วมอะ <laughs> ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใช้นะครับเอาไปใช้กับต้นไม้ก็พอแต่ว่า ผมจะมาคลุกข้าวเปลือก ขุนไก่นะครับ เพื่อการช่วยในการย่อยนะครับ ไก่จะย่อยได้ไว แต่ว่าขี้ก็จะออกเหลวๆนะครับ อาทิตย์ละสองสามครั้งก็ได้ครับไม่ต้องทุกวันก็ได้ แล้วผมก็คิดว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเมื่อเรามาคลุกเนี่ย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมันจะมีตัวมีตนอยู่นะครับ เป็นตระกูลแบบ พืชเซลล์เดียวอย่างเงี้ย เมื่อมาคลุกอย่างนี้แล้วมันน่าจะเป็นพวกโปรตีนด้วยนะครับ ก็จะเสริมโปรตีนเข้าไปในตัวมันแล้วก็ช่วยย่อยในตัว นะครับ ในเรื่องสุขภาพไก่แต่อย่าใส่เยอะนะครับ ใส่เยอะจะกลายเป็นท้องเสียไป เพราะมันจะคล้ายๆตระกูลนมเปรี้ยวนมหมักนี่แหละครับของหมักๆเนี่ยมันจะเป็นพวกจุลินทรีย์เป็นแบคทีเรียนะครับ แบคทีเรียสังเคราะห์แสงแต่ว่าคนไทยจะเรียกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ผลิตจากไข่นะครับไข่ลูกนึงก็จะทำได้ห้าขวด ถ้ามีหัวเชื้อด้วยก็จะเป็นเร็วนะครับ คลุกข้าวไก่ ขุนไก่ เพิ่มโปรตีนเข้าไปด้วยเพิ่มการ ระบบลำทรงลำไส้มัน สะอาดให้ไปชะล้างสิ่งเสียๆนะครับแก๊สเกิดต่างๆมูลไม่ค่อยเหม็นมาก จริงๆแล้วขี้ไก่ก็จะเหม็นเหมือนกันนั่นแหละครับแต่ว่า คิดว่า อาจจะไม่เหม็นแรง <laughs> คิดว่า เพราะว่าไอ้ไอ้ตัวนี้มันจะเป็นตัวทำความสะอาดลำไส้ด้วย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพิ่มโปรตีนไปด้วยเพราะว่าเป็นสัตว์โมเลกุลเดี่ยวนะครับมีตัวมีตนอยู่นะครับเหมือนวัว วัวกินหญ้าทำไมถึงอ้วนนะครับจริงๆน่าจะเป็นกับ วัวนะมีกระเพาะหมักนะครับ กระเพาะหมักกระเพาะรูเมนวัวสี่กระเพาะนะครับ วัวนั้นใช้วิธีการหมักก่อนแล้วก็มีจุลินทรีย์เยอะ ที่มันเอามาเคี้ยวเอื้องอีกกลืนเข้าไปนั้นน่าจะ วัวก็น่าจะอ้วนกับตัวจุลินทรีย์ด้วยนะครับจุลินทรีย์ที่ย่อยไปด้วย ครับเป็นโปรตีน นะครับ หลักการมันมั่วหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เอ้ยจุกลูกอีปูนรุ่นน้องมันนี่ อ้าวไป อ้าวโหดอีกออกลูกโหดอีก เอ้ยธรรมดาครับไก่ สังคมของสัตว์ก็มีข่มขู่กัน คนก็ยังข่มขู่กันนะครับแต่สัตว์นี่มันจะเถื่อนกว่าเราหน่อย สัตว์นี่ไม่ได้พูดขู่นะครับสัตว์ก็ ใช้กำลังไปเลย รุนแรงกว่าเรา เราก็จะป่าเถื่อนเหมือนสัตว์นะครับ ตัวนี้ก็ขนโรย ขนโรยลาก็ไม่สู้ไก่ครับไอ้พวกตระกูลพม่า ไอคิวเนี่ย อันนั้นก็จะทำจุลินทรีย์เอาไว้นะครับตากแดดไว้ถ้ามันเป็นแล้ววางยังไงก็อยู่อย่างนั้นครับอยู่ได้เป็นปีหลายปีนะครับ เจือจางให้เยอะหน่อย โอ้แพนด้า เออ เช้าเช้าก็ประมาณสามโมง ไม่เป๊ะนะครับ นึกได้ตอนไหนก็ถ้าจะไปส่งน้ำแข็งก็บางทีก็โมงครึ่งก็ขุนนะครับเพราะว่าไม่มีคนขุนให้ อันนี้ขี้ไก่ก็ยังไม่ค่อยได้กวาดเลย อันนี้ส้มจิต ส้มจิตเนี่ยจะ ลูกถ่ายแล้วละมั้งเนี่ย ไม่ได้ออกสักทีเลยมาล่อ มาล่อวิ่งวนๆก็ แต่ข้อเสียมันก็จะเป็นหัวต่ำๆมั่งวิ่งหัวต่ำๆตีกระเดือก ไอ้นี่เป็นไก่ตาบอดเออ ต้องเอาใจเป็นพิเศษในไก่ตาบอด เป็นหวัดตาบอด ไก่มันเยอะครับมันบางทีเราดูไม่ทั่วถึง นี่ก็มาทำพ่อ ทำพ่ออย่างเดียวเนื้อหนังกระดูกเบอร์แข้ง เอ้ยนี่ก็จะถ่ายขน ไก่ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับตัวนี้ อืม พวกนี้ก็เป็นลูกอีดำหางเป๋ครับ ไก่เราไม่ได้ทำเชิงพาณิชย์ครับก็เลย ปล่อยนะครับก็จะเป็นแผลเป็นที่หัวเนี่ยเยอะครับส่วนมากก็จะมีตำหนิเป็นไก่ตำหนิครับเพราะว่าเราไม่ได้ทำระบบ พาณิชย์นะครับ ถ้าทำระบบพาณิชย์ก็จะดูแลดีครับ อย่าให้มีตำหนิถ้ามีตำหนิก็ คนไม่อยากได้นะครับไก่มีตำหนิ เก่งได้ก็ไม่อยากเอานะครับ เป็นอย่างนั้นนะครับ อันนี้สิบหกตัวเหลืออยู่ตัวเดียวนี่ครับหมากิน เยีย อุปสรรคของคนเลี้ยงไก่ หลายอย่างครับ ไหนจะป่วยไหนจะหมา แมว ก็จะโตแต่ละตัว บางทีคอกหนึ่งเหลือมาตัวหนึ่งบางคอกก็ไม่เหลือเลยก็มี อุปสรรคนะครับ บางทีเหลือตัวเดียวคัดดูเอา ก็จะไปเจอตัวที่ไม่เก่งอีกช่วยอีกนะครับ <laughs> หลายอย่างครับคนทำไก่ นี่ปูน ปูนขาโหดเป็นไก่งอนๆเออ มันต้องดูไปเรื่อยๆครับเพราะไก่มันจะเขวไปเขวมาอยู่เลยจะเอาเหลี่ยมหรือจะเอาแข็งแรงครับ ตอนนี้ก็จะดูไก่แข็งแรงก่อน แข็งแรงเบอร์แข้งดี เหลี่ยมเดี๋ยวพัฒนาที่หลังก็น่าจะได้นะครับขอให้แข็งแรงก่อนไก่แข็งแรงจะเบอร์แข้งดีนี่จะจะเห็นผลกว่าตอนแรกอาจจะเหมือนสู้เขาไม่ได้ ไม่เหมือนไก่เหลี่ยมนะครับไก่เหลี่ยมจะเร็ว เหลี่ยมจะหลอกเตะหลอกตีก่อนนะครับแต่ถ้านิ่งๆกันไปโดนเบอร์แข้งไอ้พวก ไอ้พวกเบอร์แข้งนิ่งๆอย่างนี้บ้างมันก็จะเปลี่ยนนะครับรูปการจะเปลี่ยน มันหลายอย่างครับการเพาะไก่ หลายสูตรนะครับ เดี๋ยวก็จะเป็น ไก่หลังบ้านนะครับแยกโซนกัน ขุนหน้าบ้านแล้วก็มาขุนหลังบ้าน อันนี้ก็เป็นลูกถ่ายนะครับก็เลยมันไม่ค่อยสู้ไก่นะครับไก่เหลี่ยม ปล่อยให้คุมตัวเมีย เดี๋ยวขนเริ่มจะเต็มพวกนี้ก็จะสู้เหมือนเดิมนะครับเป็นนิสัยของพวกที่ว่า แซมขนถ่ายขนทั้งตัวแล้วจะไม่ค่อยสู้ไก่ ไม่ต้องไปตกใจนะครับ ไก่พม่ามักจะเป็นเกือบทุก ไก่นั่นแหละครับ ถ้าแซมทั้งตัวถ่ายทั้งตัว ก็จะมีอาการไม่อยากเอาไก่นะครับ ไม่พร้อม ร่างกายจิตใจไม่พร้อม อ้าวเพิ่มพูน ตัวนี้ก็ถอนหางมันไปเลยไหนๆมันจะไม่ค่อยมีแล้วก็ถอนแม่ไปเลย ครับ นี่ว่าจะเลี้ยงตีอยู่เหมือนคอดังๆหน่อยหนึ่งเพราะว่าฝน อากาศเปลี่ยนด้วยช่วงนี้ กำลังเปลี่ยนฤดู ไก่เปลี่ยนฤดูก็จะมีอาการเจ็บป่วยครับ มันปรับตัวไม่ทัน สัตว์ปีกนี่มันจะเร็วครับเร็วต่อสภาพอากาศ นี่เป็นไก่นมก็ไม่รู้ว่าจะเอาต้มหรือจะเอาเลี้ยงดีนะครับยังไม่ยังไม่สู้ไก่ ก็เลยยังไม่ให้ทับนะครับไม่เห็นไก่ตัวนี้ เหล่ากอไม่ชัดเจนนะครับ ยังไม่ให้ทับ เออไอ้นี่เป็น อุ้ย กัดมือวิก ไอ้นี่ก็เหมือนจะใหญ่แล้วเนี่ย อนาคตตั้งแต่จะถ้าเก่งก็จะเป็นพ่ออย่างเดียวนะมั้งสูงใหญ่ สายลอนนี่ครับ ยกที่ลอนนี่เก้าล้าน เออไอ้นี่ขอพี่เขยคืนมาเปลี่ยนกัน แต่ไม่ค่อยแข็งแรงครับเอามาบำรุงดูก่อน ลุยปูนชุดแรก ชุดนี้พ่อจะเป็น พ่อจะเป็นโยกถดถอยมีวิ่งล่อครับเห็นมันหันตบสวยๆแต่ว่าขาอ่อน ก็เลยเอาคืนมาลองบำรุงดูเป็นไก่ หัวเป็นแผลอีกแล้ว เนี่ย ปัญหานะครับ ไก่เป็นตำหนิ ขายยากนะครับไก่ตำหนิหัวเป็นแผล คิงคองก็ป่วยนะเนี่ย ไม่ค่อยอยากจะสู้ไก่เลยนี่ คิงคอง ตีกระเดือกแรงก็ ป่วยในเอาไปปั้มเสร็จ ตกเหลืองต่อเลย ครับ ดีดไก่อยู่ไม่รู้จะเอาไว้หรือจะยังไงก็จะดูไปก่อนนะครับ ไก่นม ปึ๊บ เผื่อไปก่อน เยียตัวเมียนี่ก็คืออากาศเปลี่ยนนะครับเกิดอาการท้องเสียนะครับ ท้องเสียนี่ก็คือไก่จะนอนนะครับ ยังไม่ถึงขั้นว่าหัวพาดดินนะครับท้องเสียคือนอนบ่อยกินน้ำบ่อยเนี่ยถ้ายังเดินไหวนะครับก็ให้รู้ว่า ติดเชื้อในลำไส้นะครับ วิธีแก้ก็ ไวโคเต็ปนี่นะครับ ผสม เหยาะๆมาสักสองช้อนก็ได้ หนึ่งช้อนโต๊ะก็ได้นะครับแรงก็ไม่เป็นไรพวกนี้มันมียาบำรุงในตัวมันอยู่ อ่านอ่านดูเป็น บี หนึ่ง บี สอง อะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย แล้วก็เป็นยาฆ่าเชื้อได้ในตัว นะครับทำเป็นขวดแบบเนี้ย ขวดอย่างเงี้ยกรอกกรอกให้ถึงกระเพาะนะครับ ใส่น้ำผสมยาก็ประมาณแค่เต็มกระเพาะประมาณนี้ครับ เริ่มดีขึ้นนะครับ กรอกได้สองวันละเช้าเย็น นี่ก็เดินได้นะครับขี้ก็สวยละ เยีย มันไอ้นี่มันเป็นเหลี่ยมๆดีไก่เหลี่ยมดีไก่เยีย ตัวจะนิ่มๆหน่อยนึงก็พัฒนานะครับเดี๋ยวใส่พ่อแบบ แข็งๆเข้าไป นะครับ ปรับกัน พวกนี้มันได้เหลี่ยมแต่ว่าร่างกายเหมือนจะนิ่มๆแล้วก็ใส่พ่อไอ้พวก กล้ามเนื้อแข็งแรงเข้าไป คิดการไปเรื่อยเลยครับคนผสมไก่เนาะ น่าจะเป็นอย่างนี้ทุกคนแหละพี่น้องอย่าไปคาดหวังมากก็คิดคิดด้วยทำด้วย นะครับ รอดูผลอย่างเดียวครับก็สนุกดีครับการ ทำไก่ เดี๋ยวลองให้เขาเปลือกสักหน่อย ให้ลองสักหน่อยก่อน ที่จริงจะให้อาหารนมหมูไปก่อน แต่มันก็ย่อยดีอยู่นะครับย่อยดีอยู่แต่ว่าเหมือนติดเชื้อในระบบลำไส้ ป้อนยาไวโคสเต็ปนะครับถ้าปล่อยก็อาจจะหมดแรงตายนะครับไก่อย่างเงี้ย ดูแลมันดีๆครับไก่นอนไม่ใช่ไก่เจ็บขานะครับ ติดเชื้อในลำไส้นะครับหมดแรงจะนอนขาอ่อน ไม่เกี่ยวกับไก่ตัวผู้นะครับไก่ตัวผู้ถ้าไปปั้มมาก็อีกเรื่องหนึ่งถ้าเกิดไม่ได้ปั้มนอนในสุ่มแต่นอนเลยนั่น ติดเชื้อในลำไส้นะครับรักษามันถูกเรื่องถูกราวไปไม่ใช่ไก่เจ็บขานะครับ ติดเชื้อในลำไส้จะเกิดอาการขาอ่อนนะครับนอน ใช้ไวโคสเต็ป นะครับหนึ่งช้อนโต๊ะใส่ไปเลย กรอกน้ำคิดว่าเต็มกระเพาะ เช้าเย็นเช้าเย็น เดี๋ยวจะดีขึ้นเนี่ยเริ่มดีขึ้นแล้วแค่สองวันวันที่สองวัน แต่ว่าต้องดูอาการก่อนนะครับไอ้นี่เห็นมาเป็นวันหนึ่งแล้วไม่ค่อยลงคอน พอบ่ายๆก็ลงมากินน้ำนะครับนอนกินน้ำก็ ให้รู้เลยว่าติดเชื้อในลำไส้นะครับแก้ไปทางนั้นแหละ ครับผม